Question Time ได้เวลาหาคำตอบกับสารคดีจาก VIPA รู้หรือไม่ การรำหน้าพาทย์องค์พระพิราพมีจารีตที่เคร่งครัดมาก การสืบทอดท่ารำจึงเสมือนเป็นรำต้องห้าม มิใช่ใครก็รำได้ เพลงหน้าพาทย์พระพิราพ คือเพลงหน้าพาทย์ชั้นสูงสุดในวงการนาฏศิลป์ไทย เพื่ออัญเชิญพระพิราพ เทพอสูรผู้มีมหิทธานุภาพสูงสุดลงมาขจัดความชั่วร้าย กระบวนท่ารำจึงมีความสง่างาม ดุดัน น่าเกรงขาม ผู้สืบทอดท่ารำจะต้องมีคุณสมบัติเพียบพร้อมตามที่กำหนดเป็นจารีต มีการต่อท่ารำเฉพาะวัดหรือวัง โดยต้องมีพระบรมราโชวาทจากพระมหากษัตริย์ หรือผ่านพิธีพระราชทานครอบ และต่อท่ารำองค์พระพิราพเท่านั้น ปัจจุบันมีผู้สืบทอดท่ารำนี้เพียง สิบ กว่าท่าน อายุเฉลี่ยแต่ละท่านกว่า เจ็ดสิบ ปี รู้ทุกเรื่องกับ Question Time และติดตามสารคดีได้ทาง VIPA ทุกความสุข ดูฟรี ไม่มีโฆษณา ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้